ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ ไอ้เหี้ยมือกูเป็นไรเนี่ย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MiNe Drawing Anime นะครับผมก็นะก็ถ้าใครได้ดูการ Live นะ Live Live นะ Live Stream ใน YouTube ครั้งแรกของผมนะก็จะแบบเห็นผมวาดฟุบุกิใช่ไหมเออฟุบุกินะ คือตอนนั้นแบบผมวาดตามปกหลังของหนังสือใช่ไหมเนี่ยไอ้ปกด้านหลังของหนังสือการ์ตูนวันพันแมนเล่มเก้าอ่ะคือแบบนะผมคิดว่ามันยังไม่โอเคอ่ะแล้วแบบมันยังไม่เหมือนอ่ะเออแบบนะมันยังไม่ใช่อ่ะมันยังแบบนะยังดูแบบ ยังดูแบบยังไง ดูดูไม่สวยอ่ะเออผมก็เลยแบบนะกะจะมาวาดใหม่นะครับนะแล้วก็ตอนนั้นอ่ะแล้วเอ่อตอนที่ผมแบบรีวิว หนังสือ One Punch Man ใน คลิป ไลฟ์นะไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์สด <laughs> ในในการไลฟ์สดครั้งแรกของผมอะคือแบบตอนนั้นผมไปไปเปิดเจอหน้านี้ไง ปั๊บปั๊บโอ้โห แม่งฟุบุกิกู สุดยอดอะนะดูดูความตูมตามนั่นสิ <laughs> แล้วก็ดูชุดที่เธอใส่มันช่างสุดยอดจริงนะแม่สาวน้อย <laughs> นะผมก็เลยจะเปลี่ยนใจนะครับมาวาดรูปนี้นะคือแบบนะสุดยอดมากดูดูบั้นท้ายดูสะโพกดู ท่าทาลิปนั่นโอ้โหแม่งสุดยอดมากนะครับผมนะก็ ผมจะมาเปลี่ยนใจวาด นะรูปนี้นะครับผมนะก็ นะแต่ก่อนที่จะวาดก็ ขอบอกอะไรสักเล็กน้อยกับ เยาวชนชาวไทยนะของเราทุกคนหรือว่าคนที่แบบ ยังไงเป็นแฟนการ์ตูนอนิเมะคนที่ชอบดูการ์ตูนอนิเมะอะไรพวกเนี้ยนะหรือว่าชอบอ่านหนังสือการ์ตูนอ่ะคือผมแบบอยากให้ช่วยไป กันเอ้ยช่วยกันนะไป อุดหนุนพวกแบบหนังสือการ์ตูนหนังสือมังงะอะไรบ้างนะครับผมนะเพราะเดี๋ยวนี้ผมเห็นแบบหลายคนแบบเขาชอบอ่านกันตามเว็บเว็บใช่ไหมเว็บเว็บที่แบบไอเนี้ย ที่แบบเขาจะเอามาแปลไอ การ์ตูนให้อ่านอ่ะนะ คือแบบยังไงผมว่าผมแนะนำให้ไปซื้อแบบมาเก็บแบบมาเก็บไว้อ่านดีกว่านะคือยังไงแบบถ้าต่อไปเรามัวแต่อ่านแบบในเว็บแล้วแบบไม่อุดหนุนพวกหนังสือการ์ตูนอะไรบ้างเนี่ยคือแบบนะต่อไปผมคิดว่าหนังสือการ์ตูนแบบเขาอาจจะแบบไม่เอามาขายแล้วอ่ะไอ้พวกมังงะอะไรพวกเนี้ยต่อไปแบบ นะแบบมันจะไม่มีขายแล้วไงเพราะ เพราะยังไงเพราะเดี๋ยวนี้แบบเขาหันไปอ่านกันในแบบในคอมในโทรศัพท์ในพวกเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆแล้วอ่ะเออ นะแต่ คือแบบผมยังไงอยากอยากให้แบบอนุรักษ์อนุรักษ์อะการแบบอ่านหนังสือการ์ตูนพวกนี้ไว้นะเออ ถ้า ผมว่านะถ้าแบบเราซื้อมาเก็บแบบยังไงมันจะดีกว่าดูนะแบบแบบเวลาเปิดอ่านมันจะแบบจะได้ feeling จะได้แบบยังไง ความฟินที่แบบบอกไม่ถูกนะครับผมนะแล้วก็ ถ้าเราซื้อมาเก็บไว้เนี่ยเวลาแบบเราเห็นแบบหนังสือการ์ตูนเล่มนี้เรียงตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนปัจจุบันที่เราเก็บสะสมไว้อยู่เนี่ยมันจะแบบรู้สึกฟินมากอะแบบโอ้โหแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้เรามีตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มเก้าแล้วนะแบบมันเป็นคอลเลกชันของเราไงเออนะก็แบบอยากให้แบบนะช่วยกันไปซื้อหนังสือการ์ตูนของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็เขาทำมาให้เราอ่านนะก็ไปซื้อดีกว่านะอย่าไปอ่านแบบออนไลน์ยังไงเดี๋ยวแบบ ต่อไปมันจะไม่มีมาขายแล้วอ่ะเออนะก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะ ก็ แม่งมาดราม่านะ มาดราม่าตอนท้ายๆนะก็อย่าลืมไปอุดหนุน One Punch Man ด้วยนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่สนุกมากนะไอ้นี้ก็ที่ผมคั่นเอาไว้ก็อ่านถึงหน้านี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยอ่านต่อนะก็ อ่ะแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะแล้วก็จะมาวาดหน้านี้โอเคไปลุยกันเลย ชุบ ฮัลโหลก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MiNe Drawing Anime หรือ MiNe Drawing Anime นะครับผมนะก็ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมกูนั้นต้องมาพูดสวัสดีรอบที่สองก็คือตอนแรกผมลืมบอกไงว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอ้ยไม่ใช่ลืมบอกว่าหรือ MiNe Drawing Anime นะครับผมนะนี่เป็น code name ลับนะครับผมนะเราจะลืมบอกไปไม่ได้นะครับนะก็ทุกคลิปนะครับเราก็จะต้องพูดนะครับผมไอ้ใครคอกาลิน่ากูมาว่าไอ้แป๊บนึงกูขอพากก่อน <laughs> ก็อาจจะมีหลุดหยาบคายบ้างนะครับผมนะเมื่อกี้เพื่อนผมคอกาลิน่าเข้ามานะแม่งไม่ดูเวลาเวลากูเลยไอ้ไอ้ชิบหายนะก็คลิปนี้ก็ผมจะมาวาด Fubuki นะจากเรื่อง One Punch Man นะผมแล้วก็ทำไมถึงผมมาวาดรูปนี้ใช่ไหมก็ในคลิปที่ผมสอนวาดสาวใหญ่ไปอ่ะเออแล้วที่ผมแบบจะ แบบวาดเซอร์ไพรส์ไว้ท้ายคลิปอ่ะก็คือเป็น Fubuki นะครับผมแล้วก็ Fubuki จะเป็นแบบสาวใหญ่ที่แบบนะผมคิดว่าแบบผมชอบอ่ะผมแบบ เป็นหุ่นแบบสะบึ้มอึ้มแบบนะสุดยอดมากแล้วก็แบบนางแบบผมสั้นด้วยไงเออผมชอบผู้หญิงที่แบบผมสั้นนะเออเผื่อใครยังไม่รู้นะผมนะ ก็ นะก็รูปนี้ผมจะวาดตามปก ปกในของหนังสือการ์ตูนวันวันพันแมนเล่มที่เก้าหรือเล่มที่สิบวะกูจำไม่ได้ว่ะเออนั่นแหละนะก็ จะเป็นรูปฟุบุกิตอนที่แบบ มาแต่งหน้าใช่ไหมแต่งหน้าทำผมแบบนะ ก็คือรูปนี้มันทำให้ผมคิดว่า โต๊ะโต๊ะเครื่องแป้งของผู้หญิงนั้นเป็นอะไรที่แม่งพิศพิศวงมากอะแบบ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวนะคือแม่งผม วาดได้นั่นแหละแต่คือแบบมันลงสีไม่ถูกอะว่าแบบเออว่า ลิปสติกไอ้มันควรสีอะไรแล้วไอ้ขวดแชมพูนั้นมันควรสีอะไรดีวะแล้วไอ้นั่นอะไรขวดน้ำหอมใช่ไหมมันคือเหี้ยอะไรวะกูเป็นผู้ชายไงคือแบบผมไม่รู้นะ <laughs> ก็แบบนะมันอาจจะลงสีอะไรยากไปสักนิดนึงนะสำหรับผมนะก็ในคลิปนี้นะผมจะมาใช้แต่สีทัชอย่างเดียวไงก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาผมแบบ ลง ลงสีไม้มาเยอะแล้วเดี๋ยว skill การใช้สีทัชมันจะตกไปนะผมนะก็ แบบมันมันไม่เชิงใช้แค่สีทัชอย่างเดียวหรอกก็อาจจะมีแบบใช้สีไม้สีอะไรมาช่วยบ้างเห็นไหมนะผมก็นะเมื่อกี้ก็ใช้สีไม้สีขาวมาช่วยนิดนึงนะผมก็ แบบสีผมนั้นระบายสีทัชเข้มเกินไปไงเออนะ ก็ ผมก็ ไอ ผมไอไอแบบเนี้ยเออแม่งพูดลิ้นพันอีกแล้วไอชิบหายก็แบบแบบผมดูตามปกใช่ไหมแต่ไอการระบายสีผมก็แบบนะคิดเอง adapt ขึ้นมาเองว่าแบบเออมันควรแบบจะเป็นสีอะไรยังไงนะผมนะก็ไอตรงปกในหนังสือการ์ตูนวันพันแมนแบบ เอออาจารย์ก็แบบ ทำไงแบบลงลงเงาสีไว้แล้วอ่ะด้วย ลงเงาแบบเงาตรงสีผิวไว้แล้วอ่ะเออมันก็ทำให้แบบนะผมรู้ว่ามันควรตรงสีเนี้ยตรงไหนมันควรเข้มอะไรอย่างนี้นะเออก็แบบมันก็เลยแบบทำให้การลงสีในคลิปนี้ก็ ถึงแบบผมจะคิดเองแต่มันก็แบบไม่ได้ยากอะไรนะผมนะก็ นะจะสังเกตว่าผมเติมแบบเอาหมึกสีขาวมาเติมแบบเป็นน้ำนะแบบใหญ่อย่าคิดลึกนะครับผมนะไม่ใช่น้ำตรงนั้นของผู้ชายนะผมนะเป็นน้ำขาวๆแบบหลังแบบแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จๆแบบรีบร้อนจะไปทำงานอะไรเงี้ยจะไปช่วยผู้คนจากวายร้ายก็แบบต้องแต่งหน้าอะไรก่อนสักนิดนึงนะผมก็อาจจะมีแบบเป็นน้ำเป็นอะไรแบบ ไหลย้อยลงมาบ้างนะผมนะก็ นะก็ภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่ผมคิดว่าทำให้ผมแบบได้ฝึกอนาโตมีอะไรมากอ่ะเออนะ ก็ ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดอธิบายในการลงสีทัชมากนะเพราะแบบมันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะมันไม่ได้ ก็คือมันเป็นยังไง <coughs> เจ็บคอเล็กน้อยนะครับผมมันเป็นแบบหมึกมาให้เราเลยไงไม่ต้องแบบมาผสมสีอะไรมากอ่ะเออนะก็แบบก็ลงไปแบบไม่คิดมากอะไรนะผมนะก็รูปนี้มันทำให้ผมได้ฝึกหลายอย่างนะผมนะฝึกแบบวาดฉากหลังแบบเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเป็นประตูอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็แบบฝึกลงสีผิวด้วยแบบคิด คิดแบบด้วยสมองของเราเองนะเออแล้วก็แบบวาดแบบอนาโตมีฝึกวาดแบบเป็นก้นเป็นหน้าท้องเป็นอะไรพวกนี้นะแบบ ทำให้แบบเราได้ฝึกอนาโตมีด้วยนะผมนะก็นะก็คลิปนี้อาจ แบบที่มันออกมาช้าก็เพราะว่าผมแบบนะไม่สบายอีกแล้วนะครับผมนะก็ช่วงนั้นไปต่างจังหวัดไงกลับมาปั๊บแม่งไม่สบายเลยนะก็จริงๆผมกะจะปล่อยคลิปนี้ออกตั้งแต่ วันจันทร์ของอาทิตย์ที่แล้วนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะที่คลิปมันออกช้านะครับผมก็เพราะผมไม่สบายนะครับนะก็ นะถ้าผมหายไปนานก็นะติดไม่ไม่ไม่กี่อย่างหรอกนะคือแบบผมไม่สบายกับติดเกมนะครับผมนะติดเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับผมนะ อ่ะนี่เราก็แบบมาสาดสีเป็นพื้นหลังอะไรนะครับผมนะก็ผมแบบเป็นโรคบางอย่างที่เห็นพื้นที่ว่างๆไม่ได้นะครับผมนะก็เลยแบบต้องมาสาดสีอะไรบ้างนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมนะก็แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Twitch ไอ จี แล้วก็แฟนเพจของผมด้วยนะครับนะก็นะก็มีขึ้นให้ดูแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะอ่านี่ก็ซูมงานแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้ดูแบบชัดๆนะครับผมนะก็นะมือผมนี่แบบเลอะสีมากอ่ะเออนี่ก็แบบซูมงานกันให้เห็นแบบชัดๆนะครับผมนะก็ ส่วนรูปสกิลิก็จะมาเป็นรูปต่อไปนะไม่ใช่รูปต่อไปแบบจะมีรูปหนึ่งออกมาก่อนที่สอง จะมีคลิปวาดภาพสองคลิปออกมาก่อนแล้วค่อยเป็นคลิปสกิลินะครับผมนะก็คือแบบ ไอ้ที่ผมหายไปนั้นผมไม่ได้หายไปเฉยๆนะผมได้ทำการเตรียมการวาดรูปอะไรไว้ล่วงหน้าแล้วนะผมนะก็จะมีคลิปวาดรูปสองคลิปออกมาก่อนแล้วค่อยเป็นรูปสกิลินะครับผมนะก็นะในช่วงแรกผมอาจจะบ่นพูดมากอะไรไปสักหน่อยแบบนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะก็นะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะ